แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือรีวิว Nissan Sentra ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ หกร้อย คำสำหรับช่อง YouTube ของคุณ โดยไม่มีหัวข้อและจบด้วยการเชิญชวนให้กดติดตามช่อง Drive Script ทั้งหมดในภาษาไทย ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Drive Script วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Nissan Sentra รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่พัฒนาขึ้นมาอย่างชัดเจน ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในตลาดรถยนต์ระดับกลางปีนี้ เมื่อมองภายนอก Nissan Sentra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย และสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้า วี เอ็ม โอ ที ไอ โอ เอ็น ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันถูกปรับให้ดูแข็งแกร่งขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่ให้ความรู้สึกดุดันล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ และสัดส่วนตัวถังที่ต่ำลงเล็กน้อย ทำให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียม และคล่องตัวมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ สีตัวถังใหม่ อย่างส้ม Sunset Orange และเทา Gunmetal เพิ่มความโดดเด่น ให้กับผู้ขับขี่ทุกคนบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราเกินความคาดหมายของรถระดับนี้พื้นที่กว้างขวางเบาะหนังคุณภาพดีมา พร้อมระบบ Zero Gravity ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกลแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่เรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบาย ในด้านสมรรถนะ Sentra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงอยู่ในระดับพอเหมาะกับการใช้งานในเมือง และขับทางไกล โดยเฉลี่ยการใช้น้ำมันบนถนนหลวงอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลเมตร ลิตร หรือราว สี่สิบเอ็ด ไมล์ต่อแกลลอน อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ ที่มาพร้อมทุกรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ทำให้ Sentra สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ปลอดภัย และมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์สำหรับผู้ที่ชอบความบันเทิงในรถระบบเสียง Bose แบบ แปด ลำโพงมีให้ในรุ่นท็อปพร้อมแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C และระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ ทั้งยังมีระบบสตาร์ทรถจากระยะไกลช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในแง่ของราคาจำหน่าย Nissan Sentra สองพันยี่สิบหก เปิดตัวที่ราคาราว สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดแสน บาท และรุ่นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าอย่างมาก ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะ และความปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไป นักศึกษามหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งครอบครัวเล็กที่ต้องการรถ คุณภาพดีในราคาจับต้องได้ เซนทรารุ่นใหม่นี้พร้อมจำหน่ายแล้ว ในหลายประเทศทั่วเอเชียและอเมริกาเหนือ และคาดว่าจะขยายตลาดไปยังยุโรป และตะวันออกกลางภายในสิ้นปีนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบจัดเต็มแบบนี้อย่าลืมกด